ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมพากย์บอสเซน
หวนกลับสู่พื้นทราย และชีวิตใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ในวัฏจักรแห่งชีวิตและความตาย ทำสิ่งใดไว้ย่อมต้องได้รับผลกรรม เมื่อมีความผิดได้ก่อเกิดขึ้น จักต้องได้รับคำพิพากษา ดุจดังตราชั่งวิญญาณ เปล่าประโยชน์เยอะ ตัวข้าสาบานที่จะรักษากฎเกณฑ์และลงโทษผู้กระทำผิด ไม่ว่าเส้นทางนี้จะลำบากสักเพียงไร ข้าก็จะเดินไปจนสุดปลายทาง เพื่อความถูกต้อง จนกว่าจะถึงวันที่ มนุษยชาติจะยืนหยัดอย่างไร้ที่ติ ขาวสะอาดและไม่มีบาปกรรมอีกต่อไป